พี่สิงห์อยู่เฉยๆคุยกับพ่อก่อนคุยกันให้เสร็จก่อน พี่สิงห์รู้ไหมว่าทำไมวันนี้พ่อถึงซื้อให้ อยากรู้ไหมเพราะอะไร
พี่สิงห์
แล้วอะไรอีก
เพราะว่าตั้งใจแข่ง
ตั้งใจแข่งใช่ไหม่
ใช ลูก
เห็นไหมคุณพ่อบอกพี่สิงห์แล้วไง คุณพ่อไม่ได้ต้องการให้พี่สิงห์ชนะเลย
อืม
คุณพ่อแค่อยากให้พี่สิงห์ตั้งใจ
ใช่ลูก
คุณพ่อเคยพูดไหมว่าพี่สิงห์ต้องชนะเคยพูดไหม
อืม
ไม่เคย
เออไม่เคยเก่งมาก
ไม่เคยใช่ไหม คุณพ่อแค่อยากให้พี่สิงห์ตั้งใจรู้ไหม
อืม
ตั้งใจทำแค่นั้นก็พอแล้วลูก
อืม
โอเคไหม
โอเค
วันนี้ลูกทำดีมากเลยนะ
แล้วก็เสือ
วันนี้ลูกเก่งมากนะรู้ไหม
วันนี้ลูกเก่งมากลูกตั้งใจทุกรอบเลยอ่ะลูกไม่ได้ซ้อมแต่ลูกเข้ารอบชิงด้วยอ่ะ
ลูกตั้งใจที่สุดเลยโอเคไหม
เก่งมาก โอเค
งั้นไม่ว่าต่อไปจะทำอะไรถ้าคุณพ่อบอกให้พี่สิงห์ตั้งใจพี่สิงห์ต้องตั้งใจนะโอเคไหม
โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปเอาไหนไหนไหนเอาไหนหยิบให้พี่ดู
แล้วก็
อยากให้พี่ๆเขาดูอันไหนลูก
ไหนอยากเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโชว์พี่หน่อยโชว์พี่หน่อยเร็ว เว้า
ว้าว
คือ